การเที่ยวชมพระราชวังต้องห้ามของชาวกิฟฟรีนครั้งนี้ มาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำของสายฝน และอากาศหนาวและเยือกเย็น แต่เมื่อเป้าหมายการเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์ชาติจีน ต่อให้ต้องเบียดเสียดผู้คนมากแค่ไหน ก็ต้องขอดูร่องรอยแห่งจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ให้จงได้ครับ
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในพระราชวังกู้กงนะครับหรือพระราชวังต้องห้าม ต้องบอกว่าบรรยากาศด้านหลังผมเนี่ยนะครับ สังเกตดูนะครับ ทุกคนก็ยังคงมีความสุขกับการถ่ายภาพนะครับ มากมายเลยทีเดียวครับ นี่แหละครับ แม้ว่าฝนจะโปรยปลายลงมานิดหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นฝนที่เป็นหยาดน้ำทิพย์ชโลมความสุขของพวกเรานะครับ และตอนนี้นะครับเราพาคณะนักธุรกิจกิฟฟารีนมาท่องเที่ยวที่พระราชวังกู้กงนะครับซึ่งมีความสวยงามและอลังการมากจริงๆ ด้านหลังผมนี้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของวังแห่งนี้ และผมอยู่ข้างๆกับคุณหมอต้อยด้วยนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ในวังนี้คุณหมอเดินตั้งแต่ปากประตูเลยนะครับประตูวังเข้ามาถึงด้านในข้างหลังเรานี่เรียกว่าอะไรนะครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ เป็นสวน Imperial Garden นะคะที่อยู่หลังนะคะห้องพระบรรทมของฮ่องเต้และก็ฮองเฮาค่ะ
ครับ ครับ
นะคะก็คงจะเป็นสวนที่ข้าราชบริพารแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะก็มีหินแล้วก็มีต้นไม้สวยๆมากมายค่ะ
ครับและในวังแห่งนี้ทราบว่าแต่ละจุดเนี่ยมีเรื่องเล่าที่เป็นตำนานของราชวงศ์ทางประเทศจีนที่น่าสนใจมากมายเลยใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เป็นตำนานที่ต้องเรียกว่าน่าสนใจแล้วก็แปลกมากจริงๆแล้วเราก็รู้ว่าราชวงศ์จีนเนี่ยให้ความสำคัญกับคนฉลาดแล้วก็คนเก่งนะคะ
ครับผมเชื่อว่าทุกๆอย่างที่นี่ไม่ได้สร้างขึ้นโดยไม่มีเหตุผล
ใช่ค่ะ
นะครับทุกอย่างมีที่มาที่ไปและที่สำคัญนะครับทุกๆจุดที่นี่สามารถเป็นตำนานที่ถ่ายทอดมามากกว่า600ปีแล้วครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราพบกันต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปชมด้วยกันนะคะ
ครับ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นศูนย์ที่รวบรวมผ้าไหมที่มีชื่อเสียงของประเทศจีนนะครับต้องบอกว่านักท่องเที่ยวหลายๆประเทศที่เดินทางมาที่นี่สิ่งหนึ่งที่เป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงและถือได้ว่าเป็นสินค้าเศรษฐกิจของประเทศจีนนั่นก็คือผ้าไหมของจีนนั่นเองครับจริงๆที่ประเทศไทยของเราก็มีชื่อเสียงนะครับเพราะว่าผ้าไหมไทยก็มีชื่อเสียงอยู่ในระดับโลกเลยทีเดียวแต่วันนี้ที่เราพานักธุรกิจกิฟฟารีนมาก็คือเรามาเปิดประสบการณ์เรามาดูลวดลายของสไตล์ผ้าไหมของจีนกันนะครับว่าจะมีความงดงามแค่ไหนว่ากันว่านะครับผ้าไหมของจีนเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อไปเป็นผ้าห่มนะครับผ้าห่มที่คลุมตัวเนี่ยฤดูร้อนห่มผ้าไหมจีนเขาว่าจะเย็นครับและถ้าฤดูหนาวเราเอาผ้าไหมจีนไปห่มเขาก็บอกว่าจะเพิ่มความอบอุ่นได้เช่นกันไม่น่าเชื่อนะครับว่าผ้าไหมผืนเดียวจะสามารถสร้างความแตกต่างได้ขนาดนี้บรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามชมกันดีกว่านะครับ
ผ้าไหมจีนร่ำลือกันว่าเป็นไหมคุณภาพดีที่ใช้ตัดเย็บฉลองพระองค์ของฮ่องเต้พระมเหสีพระสนมหรือนางในตลอดจนข้าราชสำนักแต่โบราณจวบจนปัจจุบันผ้าไหมจีนก็ยังได้รับความนิยมสำหรับชนชั้นสูงเซเลบและชนชั้นกลางที่มีกำลังซื้อไม่เสื่อมคลายทีเดียวครับอย่างในร้านนี้ถือว่าผ้าไหมคุณภาพดีถักทอแม่ต้องบอกว่าประณีตไม่แพ้ที่ใดๆเลยทีเดียวครับมีให้เลือกอย่างหลากหลายทั้งชุดเครื่องนอนเสื้อผ้าผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอของที่ระลึกแล้วก็อื่นๆโอ้โหเต็มไปหมด
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับเรามาดูกันว่าเส้นไหมนะครับที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงไหมของชาวจีนนั้นจะมีคุณสมบัติพิเศษอย่างไรนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่ารังไหมอันนี้เนี่ยนะครับข้างในนี้เนี่ยที่แปลกก็คือมีไหมอยู่ถึง2ตัวทีเดียวนะครับถ้าเกิดตัดออกมาเนี่ยนะครับ เราสังเกตว่าเราเอารังไหมนี้ไปต้มประมาณชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่งนะครับและใน1รังเนี่ยก็จะมีไหมอยู่2ตัวสามารถทานได้ด้วย แล้วก็ตัว รังไหมนี่ก็เอาไปทำอุปกรณ์ในการขัดหน้าได้อีกนะครับ นี่ แล้วเขาก็เอามา ต้องบอกว่าไหมนี่มีความเหนียวมากนะครับ มีความเหนียวมาก
一层又一层，
แล้วก็ว่ากันว่าถึงขนาดเอาไปเป็นส่วนหนึ่งของการทำเสื้อเกราะกันเลยทีเดียวครับ
这个切成以后就这个帽子，这个帽子拿来穿是蚕丝被的，这个帽子没有灰尘，没有尘螨，
ไม่มีฝุ่นนะครับไม่มีฝุ่น
啊，对人的皮肤非常好，
ไม่ติดฝุ่นด้วย
对人的皮肤非常好。
ครับ
还这样的了，还来拉了，拉的很结实的，这个很结实，两个人拉了，
นี่ครับ มีความเหนียวมากจริง
哎，很结实的，哎，这个很结实的，啊，拉不断的。
นี่แหละครับ คือความพิเศษ ต้องบอกว่าบางคนก็เอาไปทำเสื้อกันหนาว เอาไปทำเป็นผ้านวมนะครับ แล้วก็เอาไปทำเป็นส่วนประกอบของเสื้อเกราะด้วยนะครับ นี่ก็คือคุณสมบัติพิเศษของไหมจากประเทศจีนครับ